Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Kinda sloppy. You can beat me?
ปวดมือแล้ว
ภาพไม่ค่อยดีกันช่วงนี้
<coughs> มาสุขภาพไม่ค่อยดีใช่ ดูแลสุขภาพน้องดูแลน้องๆนี่ต้องคนนี้
เล่า
ตื้อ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 
ว้า เดี๋ยว
<laughs> เพลงประกอบไอ้ไอ้กิวมันเท่สุดนะเว้ย อ่าอีกคนนึงเหลือใครยังไม่ได้อีกวะ
นี่ ในไอ้นี่เห็นแล้วนี่ต้องสีชมพูมุ้งมิ้ง
เฮ้ยไอ้ไอ้โคอ่ะไอ้โคจาก Infamous อ่ะ
เออ
เอาได้ด้วยเป็นตัวเดียวเป็นตัวรู้สึกเป็นตัว exclusive ของ PS3 นะจำไม่ผิดแน่ให้กูเล่นเลยครับโค
นี่โอ้สีชมพูไอ้สีแดง
ชมพูเนาะ
ชมพูนี่ว่ะ
ชมพูมุงมิงเนาะ
มุ้งมิ้งมากเลยมึง
มุงมิง มาเจอกิวกับโคครับนะด่านมีประเทศไทยเปล่าวะไม่มีเนาะจูราสสิกอีล่าพิชช็อปมิชิมาเอสเตทฮาร์ปไปอุมบ้าโซนแม็กไฮ
จุลศิษย์ โอ้ย
อ่าเรื่องนี้ไปแล้วเพนสเตทพัดดอกเมื่อกี้เล่นไปแล้วไงอาร์ติก
เทรนนิ่ง อันเนี้ย
อาสุ่มไปแล้วกันไม่มีประเทศไทยเอามันพันดอลลาร์อีกแก
เหมือนเดิม
ที่เดิมอีกแกแม่ง ช่างมัน มากิวโคเจอลูฟัสกับลอมา
ว้าจ้า
ก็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 เจ๋งอะที่แบบมีตัว ดี แอล ซี พิเศษแต่บางทีก็เสียดายคือมันปอดมันดาวน์โหลดอะดูบินมา
ไป
มา
มันจะขี้โกงไหม
ไม่รู้อะเดี๋ยวกูต้องลองใช้
แอมเดดีไฟ
มาไอไอจีนสองจีนเจอเมกาสองเมกาเลยมา ต้อง Sonic Boom เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮุบ Sonic Boom Sonic Boom ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
Sonic Boom ไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ยโจกวาดล่าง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 
เอ้ยโจ้วะจ้า เอ้ยอย่ากวาดบ่อย อย่ากวาดบ่อยอย่ากวาดบ่อยกวาดบ้างกูกวาดบ้าง
เฮ้ยนี่ได้กูได้เว้ยเฮ้ยไม่ได้หรอก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ให้กูหา Sonic Boom ก่อนแต่กูจะไม่
ไม่ให้ไม่ให้
มันจะไม่กวาดล่างมึง เฮ้ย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 น่ะโอเคยอมให้กูใช้
มึงกวาดล่างกูเยอะไปแล้วเออ กลับกูกลับกูถอยด้วยมา
Sonic Boom ใช่ไหม
เออ เออเออ
ไม่กดท่าไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพลังหมัดคาดมา
ไม่ไม่ยอม มาเอาโคมาใส่แว่นก่อนอย่าพึ่งโอ้โห
ดูนี่คือพุง
เฮ้ยอ๋อไม้ตี ไม้ไฟฟ้าภาคสองดีกว่า
เอ้ยเอากดผิดที่หาย
เฮ้ยมียิงเลเซอร์ได้ด้วย เออเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอา
อะไรฟะเอาเออมึงนี่
อ้าขี้โกง
กูเป็นคนไม่ดี ยิงไปยิง
มันให้เลือกได้แล้วครับพี่
มันจะยิงขึ้นไฟฟ้าทำไมนี่ได้แล้วโอ้
อ้า
ขอบคุณมากที่โดดให้มึงโดดได้ดีมากนี่ไม้ไฟฟ้า
เป็นการทดสอบทดสอบ skill ดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะ
เอาไปกูให้มึงกูให้มึง
น้องบอกอ่อนพี่พี่อ่อนมาก็บอก
กูให้มึง กูให้มึง
มึง
กูให้มึง
มึงขี้โกงเหลือเกินนี่พลังหมุน
เฮ้ยก็ได้ดิวะกูให้มึงเออ
เออ
เฮ้ยตีตี
อ้า
ตีตีตี
ขี้โกงไปไหม
เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้อเฮ้อตีอ้อ เออตีตีเฮ้ยจับอ๋อทุ่มโอ้โห
เอ ออ้าขี้โกง
คอมโบ
เดิน สายฟ้า
เป็นไงเจอพลังของพี่โค มาจากเกมตัวเองเลยเนี่ยเห็นไหมนี่เป็นไงกล้ามใหญ่
มาจากเกมตัวเองด้วยนะ
ใช่ แต่ยังหา Sonic Boom ของกิวไม่เจออ่ะอยากกด Sonic Boom อ่ะ กด Sonic Boom ไงวะ <laughs> หลัวมากเฮ้ยโอ้โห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 โอ้เข้ามากูโดนด้วยโอ้
แล้วตัวอื่นถ้าไม่ตายกดไงวะ
โอ้โอ้ไม่รู้กูกดมั่วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันมี command list ป่ะนี่ไง command list ก็มันก็มีไม่ดูแต่แรกวะ
นี่ไง มึงอะไม่ดู
มึงก็บอกกูสิ flash kick มีแค่นี้เองเหรอ Sonic Boom กดหลังหน้าอ๋อ
เนี่ยโซนิกบูม อืม
กดยากสบายกดหลังหน้าต่อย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 เหรอโอเค
อืม
อันนี้ควายแท็กเยอะแยะเลย
เดชิมู
กดท่าอ๋อกด Sonic Boom เหมือนกดท่าตีของมิเซรุใน Persona Arena ไม่ค่อยชินแฮะ Somersault Kick จากหลังไปหน้าโอ้โห
ทำไม่ตายหรอครับเพ่
สเปเนีย special move
เออฮือ
Fury Kick เนี่ยต้องต้องการหนึ่ง gauge ไอ้ฟ้าฟ้าคือหนึ่ง gauge เห็นปะ
อ๋อ
อ่านั่นแหละคือหนึ่ง gauge
เนี่ยนะ
นี่ไง ติดแล้ว
กดยากครับพี่
จดยากใช่ยากเวอร์
มึงกดไปแล้วนะตามเตะล่างไปแล้ว
ไม่ กูโกหก
<laughs> มึงแม่ง
กูบอกว่ากูโกหก
<laughs> โคตรเลย
เอาโคอะโคแม่งเก่งกว่าใส่แว่นแล้วกู เอาไปกูให้มึง
ไอตัวขี้โกงเลยเออไม่ให้ไม่ลุกหรอก
เออ เออเออตีตีตี
เออ โอ้ยมึงจะตีแรงไปไหมเออ
ตีตีเอาไปไฟฟ้าไฟฟ้าไป
หมุนตัวหมุนตัวต่อย
โอ้โอ้โห เอาเยอะมึงจะเอาเหรอเอาเหรอเออ
เออเออเออ
เออ
เฮ้ยเจ้าจะเออ
เออทีบไฟฟ้าช็อต
อ่า
ไฟทุบไฟฟ้า
โอ้จะตายนะ
รอกูลืมดูขอเปลี่ยนตัวก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูกวาดลากกวาดลาก
อ่า มึงขี้โกงอีกแล้ว อ้าว
เออแม่ง
นี่ต่อยเลย
มือแม่งยาวกว่า
ถึงถึงขาคุณจะสั้นแต่แต่พุงกูก็ใหญ่นะ
เฮ้อ เฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อใหญ่ใหญ่เชี่ยอะไรอ๋อ
เออเออเออ
เดี๋ยวนะขอดูท่าหน่อยนึง
กูเห็นคนนั่งแล้วต่อยกู เพิ่งเคยเจอ
Super Art Hurricane กดต่อยสามสามหมัดเหรอ
อืม
ไม่ใช่ว่ากดต่อยต้องเป็นกดต่อยหลังต่อยบอลต่อยกลางต่อยเบาอะไรเงี้ยวะงงกับท่ามันเหลือเกิน
ต่อยต่อยรัวๆเลย
อ่าฮะ Rolling Somersault เดี๋ยวนะนี่ไง Strange Chop Spinning Knuckle Nin Bazooka
ถามจริงมึงจำมึงได้ใช้ไหม
High Kick ไม่ได้ใช้อ่ะกดดูไปงั้นแหละหลอกล่อไปงั้นแหละ
หลอกล่อไปนะ
เออ
นี่ไงแฟด
อ้าว Flash Kick ลงต้องลงค้างไว้ต้องลงสีสีขาวคือลงค้างไว้ไงใช่ไหม
ขึ้นลง เอานี่ไงมีโซนบูมแบบนี้ด้วย
ใช่
ซ้ายควางไว้แล้วก็ขวา
อ่าฮะยิ่งงงกว่าเดิมอีกเดี๋ยวนะมัน easy combo มันคืออะไรวะ
easy combo
ไม่รู้
easy command เปล่า
อ๋อ easy command super easy command Symbolic guide
อะไรคือ super easy command
นี่ไงมันบอกนี่ไงการกดชาร์จ สีขาวคือการกดชาร์จถูกแล้ว
เออ
Move can super charge ใช้เมเตอร์หนึ่งเมเตอร์ แค่นั้นเอง โอ้ไม่ได้สอนอะไรเลย
สอนแต่
Sonic Boom
ไหนลองอันไหนอันใหญ่
ไม่รู้เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆก่อนมันกดยาก
เออเนี่ย
จอร์ Sonic Boom เป็นไง
ต้องไกลๆ
ต้องไกลๆเป็นท่าของอันนี้อยู่แล้ว ฮึ
เฮ้ยจะตายดิเราปูตาปู
ฮึ ฮึฮึ ฮึฮึไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่เป็นไรกูกวาดลาก
ฮือเปลี่ยนทัน
<laughs> เออ
ไม่ไรกูก็กวาดได้
เออกูตีเข่ากูตีเข่าอย่างนี้ต้องตีเข่า
เออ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 
Sonic Boom นี่
อุ้ยเย็ดแก
Sonic Boom นี่โอ้โหเร็วเหลือเกิน
จู้ หลบ เอากดผิด
Sonic Boom โดนโดน
อ้า
ฮึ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 จบไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยโซ
อ้าแม่ง
เรียบร้อย เฮ้ย เป็นไง Sonic Boom เป็นไงทรงผมกูอยู่ทรง
มันขี้โกง
กวาดล่างเป็นอาจินอยู่แล้วไม่ต้องห่วงกูอ่ะพอใช่ไหม
นะ
พอแล้วใช่ไหม
จะพอเหรอ
พอแล้วแต่ไง จะเอาต่อไหมล่ะอ่ะอีกรอบอีกรอบโอเค
ไปอีกรอบนึง
<coughs> เป็นไงครับเจอโคพิฆาต
หมอแห้งเลย
ไอโคไม่ชอบที่มันใช้ท่าดึงกาอากาศต้องมันต้องตีศัตรูขึ้นฟ้าค่อยจับอะไรเงี้ย ไอกูเสือกมั่วติดเลยนะอะไรเงี้ย
เปล่ากูก็โดนพอดี
โตโร่โตโร่จริงแล้วเป็นไอตัวมาสคอตของโซนของโซนี่ PlayStation ไอตัวล่างด้วยไอโคโร่กับโตโร่เป็นเป็นตีกัน
อ๋อ
ไหนคุโร่กับโตโร่
คุโร มา
มา เจอกันเลยตัวตัว อีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเอา
ศึกชิงแมว
ศึกชิงแมวอีกตัวหนึ่งต้องเอาแมวแมวต้องแมวยิ่งกว่า
อะไรคือแมวยิ่งกว่า
ไม่รู้ เอ่อมีตัวอะไรกูเล่นมั้งวะ แซนกีฟ แซนกีฟไม่เอาแคมมี่เซ็กซี่ รัดรูปรัดติ้ว
เอามันเลือกฝั่งเดียวกันวะ
ฮะ มันฝั่งเดียวกันที่ไหนล่ะมัน โตโร่เป็น Street Fighter ไหนล่ะ
มันดูสิสีฟ้าอยู่ฝั่งเดียวกัน
เออช่างมันเถอะมึงก็เลือกฝั่งนู้นแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ
เป็นใครดีวะ
แล้วแต่ มึงกู้ก็ได้ไทเกอร์อ่ะไอคิงอ่ะ
ไหนเนี่ยไม่ใช่
เอ็มไบสันก็ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะกูออกก่อนแป๊บนึง
เกมเยอะจริง
จริงเออ
อ๋อคุณจะเล่นไอ้นี่นี่หว่า
<coughs> จริงๆมันจะมีจะจะมีเรื่องเรื่องของไอ้ตัวนี้บอสสาวตัวนี้เอ็มไบสันเวก้ากับบอลล็อกเนี่ยจริงๆเผื่อน้องไม่รู้คือจริงถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
สตีฟ
ตัวนี้คือเวก้า ตัวนี้คือบอลล็อกตัวนี้คือเอ็มไบสัน
อ้าว
ใช่ตามเวอร์ชันญี่ปุ่น
เออใช่อันนี้เอ็มไบสันใช่
ใช่ตามเวอร์ชันญี่ปุ่นแต่ว่าเวอร์ชันไปพอมาอังกฤษอะเอ็มไบสันอะมีปัญหาเพราะว่ามันไปตรงกับไมค์ไทสัน จะโดนเขาฟ้องอ่ะก็เลยสลับแทนที่จะคือจริงงงๆว่าทำไมไม่เปลี่ยนแค่ชื่อไอเนี่ยเปลี่ยนเป็นอะไรนะเป็นเป็นอย่างอื่นไปเลยเป็นเบาเป็นบล็อกเป็นล็อกกี้บิวโบไปเลยอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้ก็คงชื่อไว้แต่เสือกสลับชื่อกันอ่ะเอาเอาเอาบอลล็อกเอาอันนี้เป็นเอ็มไบสัน
อืม
อันนี้เป็นเป็นเวก้านี่เป็นอันนี้แทน
อืม
งงว่าทำไปเพื่ออะไรไม่รู้ ก็งงเหมือนกัน Capcom แม่งคิดเหี้ยอะไรคือคนสมัยก่อนก็งงว่าคิดเหี้ยอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้สินะ
What were they thinking อ่ะเขาจะมาเคยดูไอ้ Angry Nerd วิดีโอไหม Angry Nerd อะไรนะไอ ไอเนิร์ดไอช่างมันเถอะ What were they thinking มันชอบพูดอย่างเงี้ย
อืม
ด่านเดิมอีกแกโอ้โหอะไรวะ
มึงเลือกด่าเขาได้งั้นหลัง
เออต่อไปกูเลิกด่านเถอะอะไรเงี้ยมาแมวเจอแมว
แต่จำได้ว่าด่านสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
มาครับโทโร่สู้กับคุโร
โตโร่กับคุโร่น้องเราไปหาข้อมูลได้เลยว่าโตโร่คุโร่ก็เป็น original เป็นตัวมัสคอตของโซนี่ของ PlayStation จริง เย้
Here we go
เนี่ยจะดูสังเกตว่าแต่งชุดแต่งแต่งชุดเป็นริวแต่งชุดเป็นริวเห็นไหม
ตูด เออ
ส่วนนี้จะแต่งชุดเป็นไอคาซึยะเห็นไหม
มามีมาเป็นบอลด้วยวะ
ไม่บอกด้วยแม่งโกง มาโอ้โหตัว
นี่เราจะเป็นโค้ชให้นะไอ้
ตัวแม่งโคตรเตี้ยตัวแม่งโคตรเตี้ยเลยโชริวเคน
ดูวิ่งดูวิ่งอะจ๊ะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยะอะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนี่ยิงแนโลเคนได้ด้วยโอ้โห อืมจอดอาโดเคน
เดี๋ยวไม่ลงใหญ่เลยเหรอ
เย่เย่
อ่า
มีมีชาร์จด้วย
นี่พลังขี้ยาอุ้ย
นี่นี่สู้ได้สู้ได้ชิงคู อาโดเคน ย่า
ปิ้วเฮ้ย
นี่โดนโดนเป็นไงล่ะมึง
ทำไมกันไม่ได้วะ
ของกูโหดกว่า
อ้าวขี้โกง
รู้ไปซากินี่มัน Street Tekken เว้ย Street Tekken รู้จักไหม Street Tekken Street Tekken ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้า
Tekken Street
เอา
โดนโดนโดนไม่ใช่ Street Tekken นะเว้ย Street Tekken นะเว้ย
อ้าว เออแล้วต่อยยังไงวะเนี่ย
อย่า โอ้เอะ
อ่ะ
เอะ
อ่ะเออขี้โกงขี้โกง
โอ้แม่งโดดไม่ขึ้นเลยโชริวเคนมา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 โชริวเคนโชริวเคน
สตีฟจะไม่ใช้ไม่ยอมใช้ไอ้นี่นะครับ
โชริวเคนอืมฮันโดเคน ฮึฮึฮึโชริวเคนโชริวเคนอ่ะกูเปลี่ยนให้ก็ได้มาแคมมี่
เอ้ยเอ้ยแต่มันต่อยลำบาก สตีฟ เออเออแม่งผู้ชายต่อยผู้หญิงเออ
มา แหมแบบอารมณ์มันเหมือนดูหนังโป๊ไง
เดี๋ยวหนังโป๊เกี่ยวอะไร
แปลกไง แปลกไงไม่รู้อ๋อ
เออ
มึงก็ต่อยผู้หญิงเนี่ยไม่ดูเลยครับเดี๋ยวแคมมี่มีท่าอะไรบ้างเนี่ย
เออ นี่นะหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไง
ชักก่อนชักก่อนหลบหลบหลบนี่หลบได้ปะ
สปินเอาไม่โดนไม่ไม่ต้องหลบกูเตะล่างมึงหลบบนมันก็นั่นแหละ เฮ้ยเตะนี่ฮึบมาฝั่งนี้ดีกว่าเอาแม่งเสือกครับโอ้
อ้าว ไอ้ไม่ให้เออเออ
เออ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 
อ้าวกูยอมก็ได้ กูลงมาแล้ว
เซตโดนอืมแรงเสือกกันได้
กันเว้ยเออเออ
อย่านี่อย่ากูโล่เหรอกูโล่เหรอ
เออ เออ เออเออ
โอเคกูเปลี่ยนแล้วกูต้องมึงต้องเจอตัวเท่าๆกัน อย่ากูกัน
เฮ้ยพลัง
โดนด้วย เพราะจังหวะฮิตแรกที่วิ่งออกมาโดนไม่ทันเอื้อ
แย่
นี่เป็นไง
แน่ตาสีแดงข้างหนึ่งนะ
ตาเสียงไอ้ไอ้ไอ้นั่นไงไอ้ ไอ้คาสึยะ มา
เฮ้ย
ปล่อยไปก่อนละช่วงนี้
อ๋อจี๊ด พลังสู้
<laughs> คือคือถ้าคือถ้ามึงแรงแต่มึงไม่ทะลุไงเข้าใจป่ะ
เออ
อ๋อเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
นี่แน่นี่แน่จะเป็นอัปตปจิปูเคนอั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 ตปจิปูเคน
เออ แม่งคนมุงมิงเลย อะจู
เย่เย่อาตาบัจิปูเคนเออ
เย่เย่เตะเตะ
นะอาตาบัจิโอโดนต่อย
ต่อยโคตรแรงเลย
หน้าอือจะโดเคน เอออาตาบัจิปูเคนเอสเอสเอส
อือ โอ้แม่ง
สามฮิตอะ
อือ
สามฮิตอะอ่ะมา อ่ะกูโดนแล้วแหละจังหวะนี้ กูสปินเฮ้ยไม่โดนโด
อือทีด
ก็จะต่อยแรงหรือเพราะเลือดพวกนี้มันเลือดน้อยวะแล้วพวกนี้มันเลือดน้อยกูวะ
เออ
กูต่อยไม่โดนเลยนะแม่ง
เออ มึงต้องเตะล่างเดียวตอนนี้
มากู มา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 
เออ
เออ อืมอย่ากูเตะสูงก็โดนอืมอืม
อ่า
เรียบร้อย
ลืมเปลี่ยนตัว
สม
สตีฟแม่งเลือดเต็มเลย
สม น้อยน้อยสงสัยนะว่าไอ้ทำไมคนเดียวตามอีกคนไม่เพิ่มไม่ไม่ออกมาล่ะก็คือมีสไตล์นี่คือเราต้องบริหารเลือดเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสนุกของอย่างหนึ่งของเกมพวกนี้เหมือนกันนะ
เออมา
มามา
มาจู้
เฮ้ยโชลิวเคน
ฮูโลอ่ะ ฮูโลระวัง
อัตบัจิปุเกนโอ้ไม่ไม่เคยโดนเลยโชลิวเคน
อะจู้ โอ้
อืมอืมอืมยิงยิง
อือ
มึงรอจังหวะให้กูใช่ไหมเนี่ยอ๋อ
ใช่
เออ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 โดนโดนเออ
มึง ตัวเล็กก็ยังไม่วายเตะล่าง
อัตบัจิปูเคน อัตบัจิปูเคนอัตบัจิปูเคน
ตัวเล็กมึงก็ยังไม่วายเตะล่าง
มันต้อง อืมไม่รู้กูจะสปัจิปูเคนอย่างเดียวช่วงนี้อัตบัจิปูเคน
เปลี่ยนตัวไอ้
จับ อย่าจับมึงจับกูสักงั้นอ่ะโอ้โหมึงต่อยเด็ก
เออ โอ้
เปลี่ยนตัวก็ได้
มันเป็นเด็กตรงไหนวะ
มากวาดล่างกูเจอตัวท่อกันแล้วกูกวาดล่าง
เออ เออ
อยากกดไม่ตายอ่ะเออเตะ
อ้า
เดี๋ยวนะ
ไปอดทนไว้
เฮ้ยไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเตะเสย
เออ
เอสกวาดล่าง
อ่า
กวาดล่าง เอสเอสเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย พี่ท่านเอ้ยหมัดตรงหมัดตรงท่าน
อย่าโอ้หมัดหมัดตรงหมัดตรงแม่งยาวอ่ะฮึบ
หมัดตรงท่านนี่
เฮ้ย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 ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ตามประวัตินะฮะสตรีเป็นนักมวยครับ
เฮ้ยใช่นักมวยใช่อื
นักมวยสากล
มจะจะโอ้สถีบถีบใกล้มากอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเตะเสยกูโดนอ่ะกูถึงอ่ะกวาดล่ากกูถึงอ่ะอืมเรียบร้อย
นี่กูกันนะเนี่ยนี่กูกันนะเนี่ย
การเบรกไงมึงเลือดหมดแล้วเออ เฮ้ยเป็นไงตูด
ตูด
นี่ ไม่มีอะไรนมจะไปสู้เขาไงเอาตูดสู้เอาอะไรเงี้ย เรียบร้อยแรงซ
ยังีไงก็มีกล้ามหน้าท้องนะเว้ย
มีการหน้าทองซิกแพค นี่เด้งนิดนึงเลยนะ
อาจจะกินแค่
แมวพูดได้ talk talking เลยแมวพูดได้อะฮะใบสารหรือเปล่า
ฮะ I'm not gonna you do
ไม่ใช่หรอกคุโรเย่ เล่นกาดไงกูชนะกาดมึง
เออ
เรียบร้อยเป็นไงเอายังพอยัง
อีกรอบนะเออพอแล้ว
อีกรอบนึงโอเคก็ได้อีกรอบนึงก็ได้
เออ
มา
ทำไมเล่นแล้วแพ้วะ
สมเล่นไม่เป็นไง
เฮ้ย
มึงงั้นคิงมึงยังคนป้าหมอมึงเจอเซนกิฟ นี่ อีกคนนึงอีกคนนึงเอาใครดีวะ เอ่อเอาสลับฝั่งเอาเป็นฝั่งนู้นบ้างดิเออเซียวหลูไม่เอาไม่ชอบสังกีน่า ดูฟัด เอ่อออกกาอ่ายังไม่เล่นอะไรวะนีน่ามานีน่า นี่
กูไม่เล่นอะไรบ้าง
สักตัวหนึ่งแหละ สุ่มสุ่มสุ่มไป อันนี้กูก็สุ่มเหมือนกันแหละอัง นาเฮียเชี่ยเหมาะกับมึงดินาเฮียมดิ
ทำไมเฮียชี้ไปอยู่ฝั่งนู้นวะ
ฮะเฮียอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเทคเคนเนี่ยเหรอฝั่งขวามึงอยู่ฝั่งขวา
มันสีแดงอ่ะ
ก็ก็ก็เทคเคนเนี่ยเหรอมึงก็เล่นเทคเคนไหมเหรอ
เออกูไม่เป็นหรอก กูลืมขอโทษ
<laughs> สั่งงั้นอ่ะ
นี่อิบุกิ
อิบุกิอ่า มา
ชุดขาว
มา อิบุกิเทนซัน พิง
นะฮะเราเอาตัวผู้หญิงเป็นตัว
อ่าฮะ เป็นตัวซับเป็นตัวซับไม่เปลี่ยนตัวเปล่าเอาเปล่าไม่เปลี่ยนตัว ไม่เอาใช่
เอาเป็นเอาเป็นผู้หญิงเป็นตัวเชียร์
ไม่กล้าไม่เปลี่ยนตัวเปล่าแบบไม่เปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวไม่เอา
เอาเปล่า ไม่เอา
เปลี่ยนตัวดีแล้วมันเป็นแค่มันเป็นระบบเกมก็อย่าไปบล็อกมันดิมันเป็นระบบเกมมันก็ต้องตามตามระบบเกม
ไม่ไงก็ให้ผู้หญิงเขาเป็นกองเชียร์แล้วให้เราต่อยกันเอง
กูกลัวเผลอกดเปลี่ยนแค่นั้นแหละกูยิ่งกดมั่วๆอยู่ช่วงนี้
โอ้
มานักมวยปั้ม มีเนี่ยมีสาวมาเชียร์เป็นไงเมียมีเมียพี่ต้องมา <laughs> เอามีไม่มาแปลว่าเมียพี่ไม่มีอะไรเงี้ย มา เจอ
มาเจอกันหน้ากากเสือ
ไฟอิง มาหน้ากากเสือ
เออ เออ
โอ้โห
เออเออ
ทำท่าทุ่มมึงอะไรวะ สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้แล้วอ้าวดีดีที
เออ
กูกวาดล่างต่อ
มึงกลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอ
กูกวาดล่างต่อโอ้โหเตะโคตรแรงเตะโคตรแรงเตะโคตรแรงโอ้โอ้
โคตรโกงอะ
ฮือ
เปลี่ยนเร็วอิบุกิ
ฮือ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  ฮือฮืออ๋อเออเฮ้ยอ๋อเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
กระโดดหลบได้
นักมวยจากรัสเซีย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 อุ้ย
เอ้ยปล่อยพลัง
เดี๋ยวกูเปลี่ยนก่อนอย่าเพิ่ง
<laughs>
ไอสัตว์ที่มึงเปลี่ยนไม่ให้กูเปลี่ยน
ไม่กูถอยหลังได้
ไอสัตว์เส้นกีฟแม่งอืดมากอ่ะอืดสุดๆเลยนี่เรียบร้อยโดด
เอาโดดด้วยกันด้วยนะ
ก็ลงลงไปข้างล่างตีข้างล่างต่อนี่โอ้เจ๋งนะเจ๋งนะมีฉากตีล่าง
นี่
แม่ก็ทำมาดีนะไม่ไม่แย่ไม่แย่ มา ไฟยิงถีบ <laughs> เดี๋ยวมันมีท่าอะไรบ้างวะเนี่ยอยากรู้มากเลยไอ้ซันกีฟเนี่ยมันมีท่าแบบทุ่มไหมเนี่ยไพเดเวอร์มันอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อเนี่ยจับทุ่มป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอาจับ
เอ้า จับผู้หญิงนี่ว่ะโอ้นิสัย้
โอ ยสปินไล่เรา
มา
เออ
มานีน่าบ้าง นีน่าอ่านีน่าเฮ้ยเฮ้ย
นีน่า อิบุกิสู้ๆมีปลาดาวกระจายด้วยเว้ย
อ๋ออ๋อฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออหลบเว้ย เอ้ยหลบ
เฮ้ย
อิบุกิแม่งเร็วที่หาย
ย่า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 
นินจาเนอะ อ้าว
ย่าย่าอุ้ยย่าย่าย่า <laughs> เตะเสยอย่างเดียวกูเตะเสยอย่างเดียวอะตอนเนี้ย
อย่าขี้โกงไปละ
เตะเตะโอ้โหสามทีติด
ไม่เปลี่ยนตัวไม่ทัน
หน้าหันหน้าหันเรียบร้อย
นาหัน กูอยากรู้ว่าถ้าเกิดไดโนเสาร์วิ่งมาทำไง
นี่นี่หน้า ไม่รู้อ่ะมันมีอันนั้นกันอยู่ไม่เป็นไร เป็นไงนมสู้
มึงมั่นใจแล้วมันจะกันได้
นมนมนมสู้เจ๊แม่ยอมแพ้สินะ เฮ้ยเฮ้ย
เอากดผิดอิบุกิมาก่อนเลย
เฮ้ย โอ้
โอ้ย
จับไม่ทัน
แม่งเห็นผู้หญิงหืนเลยนะ
<laughs> บูมบูบี อือ
อือ
อือน่ะถ้าถ้าตีซันกีมันช้ามากอะถ้าไอ้ท่าเนี่ยถ้ามือตกเนี่ยช้ามากโดนศัตรูแก้ได้ตลอดเลย มึงก็เตะกูจังเลยนะมึงเนี่ย มีท่าอื่นไหมในซันกีฟเนี่ยถามจริงเลยพี่
มันมีแต่มึงกดไม่เป็นป่ะ
เนี่ยน่าจะใช่เมื่อกี้จะจับแล้วอ่ะเมื่อกี้โอ้มึงจับกูก่อนซะงั้นอ่ะมา
เออ
ช้ามากเขาบอก
ไอ้
ฮือฮือฮือโจฮู
เป็นตัวคิงมาต่อย
ฮือฮู ฮือฮือ
เอาไปกัดเออ
กูกวาดล่างต่อก็ได้
เออเออ
เฮ้ยเออเออ
เออเอาไม่เปลี่ยนตัวหรอพี่ท่าน
ลืม ไม่เป็นไรกูถือว่ากูยอมให้มึงแล้วกันเพราะแซนกีฟแม่งกาก
จริง จริงๆมันเก่งแหละแต่มึงไม่เล่น
เก่งแหละ ใช่จริงๆถ้าถ้าใครที่เล่น Street Fighter สองอะไรมาเนี่ยจะรู้เลยว่าแซนกีฟเนี่ยถ้าเล่นไม่เป็นเนี่ยโคตรกากแต่ถ้าเล่นเป็นนี่คือปีศาจนะ ก็ว่ากันนั้นแหละโอเคผู้ชายนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ โอเค
มันบอกมันบอกใครมันบอกไทเกอร์หรือมันบอก
วิเลก มันมันบอกไซไอไอแซนกีฟแซนกีฟแม่งน่ากลัว แซนกีฟแม่งหน้าแม่งหน้าเหี้ยม
แต่แต่จำได้ว่ามันไปกินข้าวสันคิดอยู่ไม่ใช่
แต่ไม่ไม่ที่ไปกินกับจูเลียไหมเหรอ
เออจูเลีย
จูเลียใช่จาก Tekken เนี่ยคนเนี้ยเนี่ย
เออ
จูเลียอ่าคราวนี้เราจะเอาใครเด จะพอละ จริงเสียดายนะมีล็อกกับอลิซิสกับกับกับอาลิสอยู่ข้างๆเนี่ยเลือกไม่ได้เพราะว่า ดี แอล ซี นะท่านผู้ชมขออภัย
ล็อก
ไม่โยชิมิสึ งั้นกูเอา <coughs> มอนดกไม่เอา
เทพแห่งการฆ่าตัวตายนะครับ
โยชิมิสึแทงตัวเองใช่ไหมทาไม่ทาพลาประจำมัน มาเจอเอ็มไบสันยี่
มาตัวเราเอาเวเก้า
อ่าเวกาเอาไปเอาได้เอาไปอีกตัวหนึ่งงั้นกูเอาเป็น
กำเนิดสลับ
ไม่เอาเลเว่นไม่ชอบเลเว่นเอาออกออกกาแล้วกันตัวบอสบอสภาคสองให้จำได้บอสไอ Tekken สามบอส Tekken สามจำได้
อืม
มาเอาสายหมัดเหมือนกันไม่ต้องไม่ต้องมี
แต่ภาคสี่ก็ไม่โผล่นี่ภาคสี่ก็ไม่โผล่
ก็ก็เพราะว่าภาคภาคสามมันแพ้แล้วไงมันก็เลยตาย
นี่อันนี้ไม่เล่น
อ๋อมี change floor ได้ด้วย
อ่าเนี่ย
อันนี้แหละมิชิมะ Estate ปราสาทของตระกูลมิชิมะ
เออมี for setting มันเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น
นะก็คือ floor setting คือชั้นบนชั้นล่างที่ว่าไอ้ด่านไดโนเสาร์ก็คือลงข้างล่างไงรอบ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 สองมาข้างล่างไง
ไดโนเสาร์
คือถ้าเกิดเรากดก็จะลงมาข้างล่างเลยไม่ต้องตีข้างบนอะไรเงี้ย เป็นไงกูบินได้ เจอบอสบอสบอสประจำภาคสองของสองเกมเลยนะเว้ย
ไอ้ จะเอาหนังมึงมา
ข้าจะเอาหนังเกมเมอร์มา ใส่คงคัตเชอร์ใส่คงคัตเชอร์กดไงว่าใส่คงคัตเชอร์ เดี๋ยวใส่คงคัตเชอร์ยังไงเดี๋ยวใส่คงคัตเชอร์ยังไงขอดูก่อน
อัน
ใส่คนคัตเชอร์อยากรู้ท่ามันอะเท่เนี่ย
เหมือนเหมือน
กดเหมือนไอ้นี่อีกแล้วไม่ชอบกดงี้ก็กดหลังค้างไม่ชอบอะบอกไว้ก่อนอะเกลียดเกลียดไม่เข้าใจมันต้องอย่างนี้ด้วยวะ
หมุนสปินไล่เราอ่ะอ้าว
ใส่คนคัตเชอร์นี่ เอออย่าเพิ่งโอ้โดนเยอะกูกวาดล่างต่อก็ได้
กวาดแล้วกวาดแล้ว
มึงมีดาบด้วยมึงโกง คนอื่นเขาใช้หมัดใช้มือเปล่าเขาศิลปะการต่อสู้
จับมืออ่ะบ้านอ้าวมึงนี่ได้เหรอครับ
ไซโคคัชเชอร์นี่
ศิลปะบ้านแก
เฮ้ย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 ข้างหลังถ้าน้องสังเกตข้างหลังจะเห็นเห็นเห็นตัวละครของเทเคนด้วยนะนินจาของเทเคน
เออ
เรามาดูกันก่อนไหมว่าคุณเธอทำอะไรกัน
คุณเธอก็บ่น
เนาะ
คุณเธอเขาแค่บ่น
<laughs> มันเป็นแผนหลอก ไซโคคัชเชอร์นี่
อ่า
ฮึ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 โจฮึ
เตรียมตัวกันนะบ๊ายบาย
โจเฮ้ยเฮ้ย
เวก้าเล่นไงวะ
ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยโซโห
อือ
โยนอ่าโยนออกทำไมครับพี่ยิงทำให้ damage ลดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ามันโยนได้ด้วย
อือ ไซโคคัชเชอร์อ่ะไม่ติดไซโคคัชเชอร์เรียบร้อยกูเปลี่ยนตัวเลยมาเจอตัวใหญ่บ้าง
อ้าว เดี๋ยวพี่ท่านจะออกทำไมล่ะ
อือ อือ ยอดยอโหครึ่งจอมึงโดนแน่งานนี้มึงบอกไว้ก่อน ยอดครึ่งจอไม่ถึงเออ มันถึงครึ่งจอมันไม่ไปกว่านี้วันนี้แล้ว ยิง มึงยิงได้แค่นี้เหรอวะ
แป๊บนึงนะเวก้า
จ้ะ command list พี่ไม่ใช่ button command พี่
ไม่เป็นโอเค
command list เออ แน่โหลดผิดซะอีก โหลดเหมือนกันเหมือนกันเลย
<laughs>
คือมันเหมาะสำหรับไอ้พวกจอยคันโยกไงเข้าใจป่ะ เออ เออ อือ
มันท่านี้ไม่ใช่เหรอครับพี่ท่าน
อืออือแล้วมึงกูโดนไม่กูหายตัวมาโดนตีวะกูไม่เข้าใจเลยกูหายตัวทำไมนี่กูหลอกตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่มึงหลอกแล้วมึงกำลังหลอกตัวเองอยู่
อืม อือจออือ
แม่งโคตรอึดเลยนะอ๋อ
จอเออเออ อืออือจู
เอ้ย
ว้า อือโอ้โจ
อ้าวเปลี่ยนตัวมาโดน
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจอหมัดหมัดหมัดน้ำตาลเออ
เอ้ย พลังดาบ
มึงใช้ดาบอีกแล้วกูมีโล่
เออ
กูมีโล่อ่ะอ่ะกูมีโล่อ่ะเออ
โล่ใช่ไหม
เออกูมีโล่ มึงเอาไหมเออเออไม่ไม่โดนอีก what the fuck อ่ามึงก็ล้มไป
เออเออเออ
กวาดล่างแล้วอืม อ่ะกูเปลี่ยนตัวก่อนไหนๆก็จังหวะดีแล้ว ไอ้กูก็เจอ
เปลี่ยนตัวครับ
แล้วกูก็เจอ
อาจู
ชูชูชูกวาดล่าง อย่าอย่าอย่ามึงกดท่าไม่ติดหรอกมา <laughs> มึงกดไม่ติดหรอกกูติด <laughs> เออ
อาจารย์
เห็นไหมมึงทิ้งของตลอดนะมึงอะ กดท่าเฮ้ยจุ๊บแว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 บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงกดยังไง
ไม่รู้แวบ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 เออออกมาโดนต่อยอีกสัตว์แวบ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 เฮ้ยเจ้าโฉโห
เออเออ ทำไมแวะไปทางนั้นล่ะ
โอ้โอ้ไม่รู้กดมั่วเฮ้ย เฮ้ยจะแวบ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 เออ
เก็บได้ปะวะเดี๋ยวนึง
ว่ากูจะแพ้แพ้เพราะไอ้นี่แหละว่ากูแพ้เพราะไอ้นี่แหละ
อ้าวเก็บไม่ได้เหรอ
เก็บไม่ได้ของเพื่อนมึง อืออือ
เออเออ
แม่งอาศัยจังหวะฉวยโอกาสเรียบร้อย
อ่า มึงก็ดูเรื่องอยู่สิจะแลกกับบวกทำไมล่ะ
โอ้เป็นไงกล้ามท้องเซ็กซี่ไปแล้วลงชั้นล่างเบื่อข้างบนแล้ว
ลงล่างแล้ว เอาเวก้า มึงยังไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลยนะ
มา ก็หายแล้วล่ะจังหวะนี้มันก็ไม่ใช้แล้วล่ะจังหวะนี้ มีคนมาดูด้วย ไซโกกระเชอ อย่า ไซโกกระเชออืม
นี่กูกูก็มีไซโคนเหมือนกันนะนี่ไซท่าไซโคนกู
เฮ้ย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 
เออหมุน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 
ไซโกกระเชออืมมาพีเอหลุดช่างมันเออไซโกกระเชออ๋อไม่ติดปะโถเฮ้ยโจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโจ
อ้า เอ้ย นี่ท่านจะมามองทำไมเนี่ยคนเขาสู้กันอยู่
เดี๋ยวขอดูท่าก่อนอย่าพึ่ง
ขอหมุนกันดิ
อย่าเพิ่งกูดูท่าก่อนไม่มีท่าควงเลยเหรอถามจริง
นี่ไง double kick
บีสันวาร์ปอ๋อที่ท่าที่กูหายตัวนี่ไง
อืม
double knee please ต้องเตะอ๋อ ต้องเตะเป็นท่าเตะท่าชาต้องเป็นท่าเตะ ไอ้กูก็เจออ๋อไม่โดน เออ
ไอ้พลังดาบ
กูกวาดล่างรอเลย
ไอ้
เออมันได้ก่อนวะเฮ้ย มันได้ก่อนกูทุกทีเลยฮึ ฮึอ๋อเออ
เอ้ย อย่ามาดูเขาทำไร
สมุไรพ่องนี่นินจาจะ หัวเตะเตะเตะ
เตะใส่จังเพ่
เออจะเตะ
เตะแล้วเตะแล้ว
แม่งกวาดลากกูอีกแกไอสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
มา อ๋อมันมีเย่เรียกสองตัวได้ด้วย เพิ่งรู้เนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเปลี่ยนตัวโอ้โหสุดยอด
อึ๊บอ้าวเก็บเก็บพี่เก็บ
เออมึงจะกวาดลากกูอีกแล้วเออ เออเออเออ
แล้วมึงจะถอดทำไม
ถอดเอาหล่ออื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 อ
โอ้ พนม
อืออือจู้เอื้อเปลี่ยนตัวไปละ อือเอสเอสเอสฮุโดด ฮือเตะ
อ้าว
spin kick ฮือ spin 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 ถีบสไลด์
อะไรด้วยนะ
มีแถมด้วยอ้อ
เออ
spin ถีบฮือฮือโอ้โหโห
โหโห
อย่าจะใส่คุณคัชเชอร์ละ เออเน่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  เน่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 
กดยากเหมือนกันนะเนี่ย
เน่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 กดยากอยู่แล้วไม่ต้องห่วงบอกถามกูได้กดยาก โยโชว์โชว์สไลด์
สไลด์ด้วย
อืออือ
กูจะตายวะท่าสไลด์มึงเนี่ยแหละ
เรียบร้อย เห็นไหมขนาดบอสบอสใหญ่ของ Street Fighter จะมีท่าสไลด์ขวาดขวาดแบบขวาดล่างเพื่อกันโดยเฉพาะเลยเห็นไหม บูดีวินเย
แต่ตัว้นี้มันเป็นไอ้นี่มาตลอดเลยใช่ไหมเป็นบอสมาตลอด
อะไร ใช่แบบใบใบสัตว์ไอเวกาที่มันเป็นบอสตลอด หัวหน้าองค์กรชาโดลูเอาง่ายๆอ่ะฮะ แกจะโง่อันนี้นุ่มเนี่ยมุมมาโดบโดบโดบเดี๋ยว
ดำดูดูดำดุย
ดำไดอันดอนดักดูได โอเคพอก่อนไหมเนาะพอแล้วเนาะก็โอเคเนาะก็จบกันไปนะกับ
พอ
Street Fighter แบบ nonsensical กับพี่กับและพี่ป๋องนะเช่นเคยครับก็อยากดูอีกก็บอกได้อาจจะหาเวลาเล่นสี่คนอะไรงี้ก็ได้ว่าอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็โอเคส่วนตัว ดี แอล ซี ขอบอกตรงพี่คงไม่ซื้อเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่คุ้มกับการที่ซื้อ ดี แอล ซี ไอ้พวกตัวเหี้ยพวกนี้มามันไร้ค่าสำหรับพี่มากบอกไว้ก่อนเลยว่าล็อกแมนเนี่ย
ล็อกแมนอยากได้มากเลย
ตรงนั้นก็มึงก็ออกตังค์ดิทั้งนั้นนะ
มา จ่าย
นะโอเคก็จบไป part นี้อย่าลืมชอบก็ like subscribe เพื่อเป็นใจเจอกันนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
yeah.
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ